บางตำนานไม่เคยจางหายไปจากความมืด 7 ผีไทยที่ยังมีคนเห็นจนถึงทุกวันนี้ แม่นาคพระโขนง หญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างการคลอดบุตร ขณะที่สามีออกไปรบวิญญาณของเธอจึงไม่ยอมไปสู่สุคติ และยังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอคอยสามีของเธอ กระสือ อมนุษย์ที่ถูกถ่ายทอดจากทายาทเขาสิงในตัวผู้หญิง และชอบกินของโสโครก หัวของกระสือจะลอยออกจากร่าง ออกหากินสิ่งปฏิกูลในยามค่ำคืน นางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี รูปร่างหน้าตางดงาม ยิ้มของเธอ งดงามจนเหมือนต้องมนต์สะกด เธอรอคนที่ทำให้โกรธ แล้วรอยยิ้มนั้นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เห็น ผีปอบ เป็นผู้ที่เรียนวิชาอาคมแล้วทำผิดข้อห้าม วิญญาณที่เข้าสิงสู่ร่างมนุษย์ มีพฤติกรรมในการกินของดิบๆสดๆ เสียงเคี้ยวในความมืด นั่นคือผีปอบกำลังกินวิญญาณจากร่างคน สาวชุดดำแห่งวัดเสมียนนารี พี่น้องสองคนใส่ชุดดำ หญิงที่เสียชีวิตจากการโดนรถไฟทับร่าง จะคอยโบกรถแท็กซี่ในบริเวณนั้น จะเห็นเธอขึ้นรถ พอไปถึงปลายทาง เธอจะหายไป เหมือนไม่เคยขึ้นมาก่อน เปรต มีรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาล ผอมโซ ตัวดำ ผมยาวคอยาว ท้องโต มือเท่าใบลาน แต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม อสูรกายที่เป็นผลมาจากการก่อกรรมทำเข็ญอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะบุพการีของตนหรือเป็นพระสงฆ์ผีนางรำ วิญญาณของผู้หญิงที่มักปรากฏตัวในชุดนางรำที่แต่งกายเต็มยศ พร้อมใบหน้าซีขาว และริมฝีปากแดงสด มักปรากฏพร้อมเสียงดนตรีไทย เธอยังรำแม้ไม่มีหัวใจ เสียงชิงยังดังในความว่างเปล่า ผีเหล่านี้อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด บางคืน พวกเขาแค่รอให้เรามองเห็น
ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับและตำนานจากทั่วโลก กดไลค์ กดติดตาม UnkownStories ไว้เลย เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้